คนคิดว่ากระเป๋าคนท้องมีอะไร
อ่ะ
เห็นพี่เอิญไหม
โอเคเดินอะไร
ขอกระเป๋าหน่อย
เอาไปเอา
ได้มาแล้วค้นเลยค้นเลยโอ้เดี๋ยวนะ พี่เอิญมีสากได้ไงอะเฮ้ยพัดลมพัดลมคือใช่อยู่เดี๋ยวนะผ้าอนามัยพี่เอิญทองไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเฮ้ยมีเซรั่มนางฟ้ากับครีมนางฟ้าด้วย
อะไรหมวยลี่
ทำไมพี่เอิญ
เอากระเป๋าพี่มาทำไมเนี่ย
น้องอยากดูไงว่าคนท้องเขาจะพกอะไรมา แต่ว่าน้อง
อะไรเนี่ยอุ้ยอื้อหือคิดถึงเลย
แต่ว่า อุ้ย
เศร้าเอาเอาแล้วเซรั่มนางฟ้ากับอันนี้ครีมนางฟ้าพี่มาทำไม
ใช่ คือน้องงงไงพี่พกมาทำไม
เอาก็เป็นคนท้องเวลาพี่ออกไปสถานที่พี่ชอบล้างหน้า เวลาพี่ล้างหน้าเสร็จพี่ก็จะได้บำรุงหน้าเลย
อ๋อ โอ้คนท้องไม่น่าใสขนาดนี้เลยเหรอวะ
อ่าหน้าดีขึ้นเยอะมากนะจากเมื่อก่อนสิวคือเยอะเต็มหน้า
เออ เออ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 
น้องเห็นใช่ไหมว่าสิวพี่แห้งเยอะมากตอนนี้แทบเหลือแค่รอยแบบจางๆเลย
ใช่ เออ เออ สิวหายเยอะนะ
พี่ใช้เซตนี้จริง
ป๊าด
ๆ นี่พูดจริง ๆนะ
ก็คือพกไปตลอด
พูดแต่มึงคนทำไม
ใช่ เอา
เอาของใส่เร็ว เร็ว เร็ว พี่ต้องไปโรงพยาบาล
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เร็ว
ไม่แต่มีมะนาวด้วยนะ
เออ มึงอย่าทำเดี๋ยวเอาใส่กระเป๋า.